สวัสดีจ้าพี่น้องปองไปเบิดสุผู้สุคนมาเห็ดหมกหม้อหน่อไม้ค่ะ พี่น้องค่ะ ข้างหม้อเสร็จแล้วก็ใส่เกลือเนาะค่ะเนาะ ใส่เกลือเสร็จแล้วก็ใส่รสดีค่ะพี่น้องค่ะ ใส่หลายๆเลยใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่รสดีแล้วก็ใส่ชูรสค่ะพี่น้องค่ะ น้ำปลาทิพรส เสร็จแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ก็ยายน้อยก็จะใส่น้ำ น้ำปลาร้าลงไป โอเคจ้า ปลาร้าเจ้านี้แซ่บแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ยายน้อยซื้อมาแต่ตลาดคลองเตยยายน้อยกินปลาร้าเจ้านี้ตลอดเลย หมูมีหมูสามชั้นมื้อนี้ค่ะใส่หมูธรรมดาพี่น้องค่ะ ใส่หมูหั่นเขาธรรมดาเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะ โคเลให้เข้ากันโคเลให้เข้ากันเสร็จแล้วเราก็จะใส่ข้าวเบื่อลงไป ข้าวเบื่อตะไคร้บักพริกที่ยายน้อยปั้นเอาไว้เนาะค่ะเนาะ เราสามารถใส่ลงไปได้เลยเพราะว่าหมูบ่ได้เคี่ยวหมูมันเป็นหมูสด ใส่ข้าวเบื่อบักพริกเขาลงไปเลยค่ะพี่น้องค่ะ โอ้โหเป็นตาสีเผ็ดขนาดเลย ใส่ข้าวเบื่อลงไปเสร็จแล้วก็คนค่ะพี่น้องค่ะทีนี้ คนให้เข้ากัน เมนูนี้ขายดีดีพี่น้องเอ้ย ยายน้อยหยุดส่งมือแล้วค่ะยายน้อยเริ่มขายของแล้ว มูยุดกับโบได้เมื่อวานนี้หันยายย้อนล้างสังหรณ์ ล้างสังหรณ์อันยายน้อยก็เลยหยุดโอ้โห ฝนมาตั้งแต่บ่ายสามโมงพี่น้องเอ้ย ถ้าสมมุติยายน้อยขายก็เซ็ตเลย เป็นปลาล่าเลยเน่าเลยพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ เขาใส่ข้าวเบื่อลงไปแล้วเขาก็คนคนให้เพิ่นเข้ากันเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดสไตล์เดียวกับห่อใบตองนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ ไม่ว่าเขาบ่ได้ห่อใบตองเขาเฮ็ดใส่หม้อ ใส่หม้อก็แซ่บคือกันเดี๋ยวอัน เดี๋ยวพวกใบแมงลักพวกผักพวกหยังเขาใส่ที่หลังค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าเราอู้ตัวนี้ไปก่อน ถ้าเราอู้ตัวนี้ให้มันได้ที่แล้วเราจึงค่อยใส่พวกผักพวกหยังเขาลงไปเนาะค่ะเนาะ ใส่ใบแมงลักหลายๆใบแมงลักใส่ต้นหอม เฮ็ดง่ายๆแต่รับรองแซ่บขายดีเท่าใดก็บ่พอพี่น้องเอ้ย เป็นหน่อไม้สดค่ะสดๆเลยหน่อไม้ หน้านี้ก็หน่อไม้สดเนาะค่ะเนาะหน้าฝนจ้าหน่อไม้เยอะ อ่ะเดี๋ยวเราอุไปก่อนค่ะพี่น้องค่ะ เราอุไปก่อนนั้นเสร็จแล้วจะค่อยเราก็คอยคนเพิ่นเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ คอยคนเพิ่นเรื่อยๆจ้าเดี๋ยวข้าวเบื่อสิติดก้นหม้อถ้าเราบ่คน ย่านเพิ่นติดก้นหม้อพี่น้องค่ะ เราต้องคอยคนเป็นระยะระยะ เริ่มสิติดก้นหม้อแล้ว มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดของหลายหรอกค่ะพี่น้องค่ะครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ ย่านฝนตกอีก ตกก็ไปตกเวลาที่แบบว่าลูกค้ากำลังสิย่างเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ยายน้อยก็บ่ได้เฮ็ดหยังหลายดอกมีแต่แต่หมูพวงข้าวเหนียวแด่แล้วก็ หมกหน่อไม้นี่แหละหมกหน่อไม้แล้วก็มีเอ่อ จะผัดเอ่อกะเพราเป็ดย่างหน่อยนึงค่ะแค่นั้นละค่ะ เฮ็ดแค่นั้นพอบ่เฮ็ดหลาย ย่านฝน นี่เห็นบอกว่าพายุเข้าอีกแล้วตกตั้งแต่วันที่หนึ่งพอฮอดวันที่ห้าอีกแล้วนี่พี่น้องเอ้ย ยายน้อยขายของกะ หน้าฝนเนาะค่ะเนาะขายของก็ลำบาก พอฝนตกแล้วลูกค้าก็บ่ย่างเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ฝนตกแล้วลูกค้าก็บ่ย่าง อ่ะเราอุไว้อีกรอบพี่น้องค่ะเราต้องคอยคนเป็นระยะระยะจ้ะ เริ่มติดก้นหม้อแล้วพี่น้องค่ะ ไม่คนละ ก้าหมูเขาเริ่มสุก ก้าหมูเขาเริ่มสุกเริ่มนั่นแล้วเราค่อยใส่ผักค่ะพี่น้องค่ะ ผักเขาใส่ทีหลังก็ได้จ้ะไม่จำเป็นต้องไปใส่พร้อม น้ำยานางข้นๆ โอเคเดี๋ยวเราอุไว้อีกรอบพี่น้องค่ะ คนเสร็จแล้วเราก็ละอุไว้สามประมาณสามเทื่อ สามเทื่อสี่เทื่อสามหนสี่หนพู้นแหละ ละอุให้หมูพอมันสุก กดหมูลงไป กดหมูลงไปค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าหมูมันเป็นหมูสดจ้ะใช้เวลาหน่อยหนึ่ง ได้เวลาแล้วค่ะพี่น้องค่ะใส่ผักเขาลงไปจ้ะ มื้อนี้หั่นยายน้อยใส่ใบบักใส่ใบบักกูดนิดนึงค่ะ ต้นหอมใบแมงลักแล้วก็ใบบักกูดนิดนึง เริ่มติดก้นหม้อแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าข้าวเบื่อเพิ่นข้าวเบื่อเพิ่นสุกเพิ่นจะเริ่มมันจะเหนียวเนาะค่ะเนาะอุ้ย หม้อยายน้อยไหล พอไอ้ ยายน้อยจับหูหม้อก่อน เริ่มติดก้นหม้อแล้ว ติดก้นหม้อเสร็จก็ได้ขูด ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เดี๋ยวเราละอูไว้สักพักหนึ่งก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายใส่ผักต้นหอมใบแมงลัก หอมๆใส่ใบมะกรูดนิดนึงใส่ใบมะกรูดสามใบ บางมื้อยายน้อยก็บ่ได้ใส่ บางมื้อยายน้อยก็บ่ได้ใส่ค่ะพี่น้องค่ะ ยายน้อยยังบ่ทันได้ซีมเถอะซีมก่อนเด้อ อืม แซ่บบ่ผิดหวังพี่น้องเอ้ย บ่ผิดหวังบ่ผิดหวังใส่เธอเดียวเป๊ะ เมนูนี้เมนูคนได้พี่น้องเอ้ย บ่คนบ่ได้เด้ข้าวเบื่อมันสิติดก้นหม้อเพราะว่าเขาใส่ข้าวเบื่อหลายเมนูนี้ค่ะแล้วก็เพิ่นน้ำน้อย เราต้องคนตุเลียตุเลียเพิ่น อ่ะเดี๋ยวทิ้มไว้สักพักก็ได้แล้วค่ะพี่น้องค่ะ ทิ้มไว้สักพักก็ได้ละ เดี๋ยวเราอูไปอีกสักพักหนึ่งก่อน อืมแซ่บ อืมรสชาติจัดจ้านมื้อนี้เผ็ดค่ะ รสชาติจัดจ้านเผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บเผ็ดเผ็ดนัวนัว เดี๋ยวน้อยจะใส่น้ำปลาร้าอีกสักนิดหนึ่ง น้ำปลาร้าใส่แต่น้ำเพิ่นมันก็บ่ค่อยอันนั้นก็บ่ค่อยพอ น้ำปลาร้าอีกนิดหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ ปลาอีกนิดหนึ่งโอเคทีนี้ ทีนี้แน่นอนทีนี้ พอดีเป๊ะทีนี้ เสร็จแล้วก็คนอีกรอบเนาะพี่น้องเนาะ เมนูนี้เมนูคนคนเข้าไป แซ่บเลยหมกหน่อไม้ใส่หมู ผักนี้หันบ่ค่อยมีหมูไว้นะนะหมูสามชั้นที่ยายน้อยเอาเคยมาเคยเอามาเฮ็ด บ่ค่อยมีลดราคาค่ะพี่น้องค่ะที่โลตัส ยายน้อยก็เลยได้ใส่หมูสิ้น ใส่หมูสิ้นกับแซ่บค่ะใส่หมูหลายๆมีแต่แต่มีแต่แต่แต่ตอนหมู ใส่หมูหลายๆให้ลูกค้ากินแซ่บๆโอเคได้รับอันนี้พี่น้องเอ้ย สามารถปิดแก๊สได้เลยจ้า ได้ที่ได้ทางนะคะ ไปได้ที่แล้วค่ะพี่น้องค่ะ หมกหน่อไม้ยั่วๆหมกหน่อไม้ยั่วๆพี่น้องเอ้ย แซ่บๆเลยจ้า แค่นี้เด้อค่ะพี่น้องปองไปบดทุกผู้ทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายน้อยเด้อขอขอบคุณขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปเป็นกำลังแรงใจให้ยายน้อยเนาะค่ะเนาะ เบิ่งโฆษณาให้ยายน้อยเด้อพอได้เงินได้ทองเด้อค่ะพี่น้องค่ะ จะข้ามโฆษณาได้เด้อ เงินทองบ่ได้เลยจ้า ส่งคลิปให้ยายน้อยก็เบิ่งโฆษณาให้ยายน้อยเด้อขอขอบคุณขอบคุณจ้าพี่น้องค่ะ สวัสดีจ้าบ๊ายบายจ้า